แน่ตอนอย่าพิ่งไปไหนมานี่สิหนูก็ใช่สิจะให้เรียกใครที่ไหนมีไรปะคะผมยาวขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยทั้งซอยทั้งสไลด์มาให้ตัดซะดีๆกิมมี่อย่าเบรกแพ็กก่อนอย่ามาแต่ต้องกับผมหนูต้องตัดให้เห็นติ่งหูเอ๋อเออมันกบได้ตตดเส้นขนาดนั้นจะเอาความสวยมาจากไหนสวยไปเพื่ออะไรให้กระทบกับการเรียน<อ>สารอาหารไปเลี้ยงผมแทนที่จะไปเลี้ยงสมองแต่ผมคูโซนล่า ม,มนระวังคําพูดหน่อยแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือผมเธอมันยาวบังเพื่อนมากถามจริงผมยาวบังเพื่อนเนี่ยต้องทําทรงไหนกระบงังลมแบบครูแมมตีขึ้นไปส,สูงนึกว่าโคฟเอลวิสเพรสลีย์แล้วหนึ่งเนร้อนอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนไม่ว่าผมทรงไหนแค่มั่นใจมันก็จบคุณต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นให้เด็กมีความสร้างสรรค์และเป็นตัวเองมากขึ้นอันนี้เลยอย่าคัดคืนนี่มีฝั่งหรือใช่มีเนี่ย ให้อาครูมาอยู่โรงเรียนหนูคะ่ะไม่ได้การละสวัสดีค่ะพออ่อออ